ส่วนสนช.ได้นัดประชุมกำหนดวันแถลงเปิดสำนวนคดีอดีต สามสิบแปด สว กรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ขณะที่ปปช.ก็เตรียมส่งสำนวนคดีถอดถอนอดีต สองร้อยหกสิบเก้า สส ให้พิจารณากลางเดือนนี้เช่นกันค่ะ นายปานเทพกล้านรงค์รานประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เปิดเผยว่าปปช.ได้มอบหมายให้นายวิชัยวิวิเสวีกรรมการปปช.เป็นผู้แถลงเปิดสำนวนคดีถอดถอนอดีตสสจำนวน สามสิบแปด คนที่ร่วมลงชื่อเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาสวต่อที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ซึ่งในเบื้องต้นประธานสนช.กำหนดให้มีขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ส่วนสำนวนคดีถอดถอนอดีตสสจำนวน สองร้อยหกสิบเก้า คนจากกรณีเดียวกันอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งจะนำเข้าที่ประชุมปปช.ในสัปดาห์หน้าและคาดว่าจะสามารถส่งสำนวนให้สนช.ได้ในกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ ส่วนความคืบหน้าคดีนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีสั่งสลายการชุมนุมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปปช.ได้ยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไปแล้วซึ่งเป็นสำนวนเดิมโดยวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ศาลจะพิจารณาว่าจะรับฟ้องหรือไม่